เองค่ะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธ BMW นะคะที่ Central Eastville ค่ะรถที่มาจอดโชว์ก็มี 3 รุ่นด้วยกันนะคะ จะมี C 2 220i นะคะ Gran Coupe M Sport ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัว X1 20 Diesel นะคะ เป็นตัว X Line ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ X1 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซีรีส์5นะคะ 520D M Sport เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 2,000 นะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปเลยค่ะ
คือไป
ค่ะ ตัวล้อนะคะ แม็กของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แม็กก็จะมีทั้งขอบ 18 และ 19 นะคะ ใช่ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแคมเปญช่วงนี้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ออกรถวันนี้จะลุ้นรับทองคำหนัก 10 บาท ถ้าสมมติว่าลูกค้าจองแล้วก็รับรถภายในช่วงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะสามารถใช้สิทธิ์ลุ้นรับทองคำได้ 10 บาทค่ะ ค่ะ ตัวนี้ซีรีส์5นะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็น Kidney Grille เป็นเอกลักษณ์ของ BMW เลยนะคะ ซึ่งเขาจะมีกระจังหน้าแบบนี้ ตัว LCI อะค่ะ จะมีกระจังหน้าที่กว้างขึ้นและก็ยาวขึ้นด้วย ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟคู่ ใช่ จะเป็น Adaptive LED Light ก็คือปรับเปลี่ยนตามการหักเลี้ยวของพวงมาลัยนะคะ จะอยู่ในรุ่นท็อปๆของตัวซีรีส์5ด้วยค่ะ ซีรีส์5จะมีสีขาวดำเทานะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ สีเทาก็จะเป็นเทา Berlina Grey เป็นสีเทามาใหม่ของซีรีส์5เลย สวยมากๆค่ะ สีภายในนะคะของตัวนี้จะเป็นสีคอนยักก็คือถ้าภายนอกสีดำภายในเขาจะเป็นสีแบบคอนยักแบบนี้นะคะ ลองดูภายในได้เลยกว้างขวางมาก หน้าจอก็เป็นหน้าจอใหม่ จะเป็นตัว ID7 นะคะ ใช่ เป็นหน้าจอเวอร์ชั่นใหม่แล้วทั้งหมด แล้วก็ซีรีส์5หายห่วงเรื่องเวลาเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะคะ จะมีห้องโดยสารด้านหลังที่มีที่ช่องวางขาขนาดกว้างเลย ค่ะก็คันนี้นะคะที่นั่งด้านในด้านหน้าเบาะด้านหน้าก็จะสบายประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ดีเซลของซีรีส์5เลย ค่ะ เกียร์ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้ค่ะ สามารถเลือกโหมดได้นะคะ มีโหมด Sport Comfort แล้วก็โหมด Eco Pro ค่ะ ตรงนี้เลือกได้หมดเลย ตรงนี้เป็นการเข้าเขาเรียกว่าอะไรเข้าเบรกมือค่ะ ก็คือกดใช้กดปุ่มนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นปุ่ม Auto Hold ในกรณีที่แบบรถจอดติดนานๆ สามารถกดปุ่มนี้เพื่อให้เขาเบรกให้เราได้อัตโนมัติเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือปุ่มนี้ ปุ่มนี้เป็น driving assistant นะคะ เวลากดลงไปเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาให้กำหนดการตั้งค่า ปุ่มเนี้ยมันจะมี 3 ฟังก์ชันด้วยกัน ก็คือมีการเตือนการชนจากคันข้างหน้า ถ้าเราอยู่ในระยะที่มันใกล้เกินไปเขาก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือเตือนเมื่อออกจากนอกเลน ในกรณีที่พวง รถออกจากนอกเลนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะค่ะพวงมาลัยเขาจะดึงกลับให้เราอัตโนมัติ ใช่ ประมาณนี้แล้วอย่างที่ 3 ก็คือเตือน จะมีไฟ blind spot ก็คือเตือนเวลารถจะมีรถมาปาดมาแซงข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีไฟ ก็ตัวนี้นะคะ CD 5 20 ดีเซลเครื่องยนต์ 2,000 เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ M Sport ราคาเขาจะอยู่ที่ 3539 นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถมาสอบถามได้เลย ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากดาวน์เท่าไหร่ ผ่อนต่อเดือนไม่เกินเท่าไหร่ นะคะ ตรงนี้แจ้งได้เลย เราสามารถใช้ส่วนลดมาซับในส่วนของเงินดาวน์ก็ได้ ผ่อน0%ก็มีลูกค้าสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แค่แจ้งมาว่าลูกค้ามีโจทย์ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้ค่ะ ตัวนี้จะมีสีขาวดำเทานะคะ แล้วก็สีน้ำเงิน สีเทาเนี่ยจะเป็นสีเทา Brina Grey สีเทาออกใหม่ จะเป็นเทาออกนกพิราบหน่อยเทานมนมอะค่ะ ขายดีอะค่ะ แล้วก็เบาะภายในของสีขาวดำเทาอ่ะจะเป็นสีคอนยักตามที่เห็นตรงนี้เลยนะคะ ส่วนรถที่เป็นสีน้ำเงินเบาะภายในเขาจะเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Twin Power Turbo นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะช่วยในการประหยัดพลังงาน แล้วก็ ช่วยในการทำเครื่องได้แรงในเวลาเดียวกันค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 190 แรงม้านะคะสำหรับตัวนี้ 2,000 ซีซีค่ะ ของซีรีส์5จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 รุ่น จะมี 520D M Sport ก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ M Sport ชุดแต่ง M เลย แล้วก็มีตัว plug-in ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2999 ตัวนี้จะเป็น 530e Elite ราคาเริ่มต้นไม่แรงเลยนะคะ 2999 แล้วก็ถัดไปจะเป็นตัวท็อปสุดก็คือเป็นตัว 530e M Sport ตัวนี้จะเป็น plug-in ชุดแต่ง M Sport นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3.8 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะกว้างเลย สามารถจุของได้เยอะ เวลาจะปิดก็คือสามารถกดตรงนี้เพื่อปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยจะเป็น L shape นะคะ จะสามารถเห็นทั้งรถที่อยู่ด้านหลังรถที่อยู่ด้านข้างทำให้ลูกค้าเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นตัว LCI เขาก็จะรมควันมาให้ดูแบบเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะยางตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นยาง run flat นะคะ ด้านหลังของรถเนี่ยจะไม่ได้มียางอะไหล่เพราะยางตัวเนี้ยในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่ายางลมรั่วอะไรเงี้ยสามารถขับต่อไปได้ถึง 10 กิโลเลย เพื่อหาที่เติมลมหรือว่าที่ปะยางนะคะ แล้วก็ตัวขอบยางเนี่ยจะ 18 นิ้วค่ะสำหรับตัวนี้ใช่27540ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีม่านด้วยนะคะ สามารถ ดึงขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะกด ไฟฟ้าให้มันขึ้นก็ได้ค่ะ ภายในจะมีแค่หนึ่งสีสำหรับตัวสีภายนอก รถยนต์ภายนอกที่สีขาวดำเทาภายในจะเป็นสีนี้ก็คือสีเบาะคอนยักเขาจะ fix มากับรถเลยค่ะ แต่ว่ารถที่เป็นสีน้ำเงินภายในของเขาจะเป็นสีดำแค่นั้นเลย ช่องตรงนี้ก็สามารถดึงได้เหมือนกันนะคะ ช่องตรงนี้จะเป็น DNA ของ BMW เลยก็คือเรียกว่า Hofmeister Kink นะคะ มันทำให้ห้องโดยสารด้านหลังดูกว้างมากขึ้นสำหรับคนที่นั่งอยู่ภายในรู้สึกไม่อึดอัด แล้วก็รู้สึกสบายในการนั่งไม่เวียนหัวนะคะ ที่มองจากภายนอกเข้ามาก็จะรู้สึกว่า รถยนต์คันนี้ ดูกว้างขึ้น กระจกด้านหลัง ทำให้รถยนต์ดูกว้างขึ้น สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็น X1 S Drive นะคะ 20 ดีเซลค่ะ ก็คือเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ เป็นรุ่น X Line จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของ BMW X1 เลยนะคะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 2359 ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว M Sport ตัวท็อปของ X1 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2559 ค่ะ สามารถ ดาวน์ 0% หรือจะผ่อน 0% ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีขาวดำเทานะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 สี เบาะภายในจะเป็นสีมอคค่าค่ะ ก็คือจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ค่ะก็คือภายในของ X1 ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัว X-Line เนี่ย ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นลายไม้นะคะ ใช่ แต่ว่าถ้าจะเป็นรุ่น M Sport ตรงนี้เขาก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ประมาณนี้พวงมาลัยก็สามารถปรับมือได้นะคะ ประมาณนี้ โอเคส่วนเกียร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็โหมดมีโหมดสปอร์ต เวลาขับด้วยความเร็วสูงอะค่ะรถจะเกาะพื้นถนนมากยิ่งขึ้น ในการเข้าโค้งก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนโหมด Eco Pro ตัวเนี้ยก็จะช่วยในการประหยัดน้ำมัน แต่รถก็จะมีความหนืดกว่า ที่เป็นสปอร์ตนิดนึงค่ะ สีเบาะภายในตัวนี้จะเรียกว่าสีมอคค่านะคะ ก็คือจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะสำหรับ X1 ที่จะเป็นสีขาวดำเทานะคะ ภายในเขาจะเป็นสีนี้เลย สีออกเนาะช็อกโกแลต dark chocolate ก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นตัว X1 X-Line ลูกเล่นก็จะประมาณนี้ถ้อยเสีย2ท่อตรงเนี้ย ก็คือเป็นถ้อยเสียที่สามารถใช้ได้จริงหมายถึงว่า ไม่ได้เป็นถ้อยเสียหลอกนะคะ อันนี้ที่เก็บสำนึงละอันนี้มันน่าจะเป็นยางเรเดียลค่ะ มีลายเดียว ส่วนแม็กของตัว X1 X-Line นะคะ ก็จะเป็นลายนี้เลยค่ะใช่ ตัวนี้จะไม่ใช่ยางรันแฟตนะคะ เขาจะมียางอะไหล่ให้เปลี่ยนนะคะ ค่ะก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ จะประหยัดน้ำมันมากๆ ขับในเมืองก็คือ 15 โลลิตรนะคะ ส่วนถ้าลูกค้าขับทางไกลออกต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้มันจะใช้อยู่ที่ 19 โลลิตรเลยค่ะ ก็คือจะได้ความประหยัดนะคะ รุ่นนี้จะเป็นซีรีส์2 220i Gran Coupe M Sport นะคะ ตัวที่โชว์อยู่นี้จะเป็นตัวท็อปเลย แต่ว่ารุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวก็คือตัวสปอร์ตกับ M Sport M Sport นี่ก็คือจะได้ชุดแต่ง M Sport เลยนะคะแพงมากราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1999 เลยค่ะ ตัวนี้ใช่ไม่ถึง 2 ล้าน ผ่อนต่อเดือนก็ไม่เกิน 25,000 ค่ะ ลูกค้าสามารถดาวน์ 0% ได้เลย ถ้าลูกค้ามั่นใจว่าลูกค้ามีเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยตัวนี้อยู่ที่ เริ่มต้น 1.99 เลยค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขายดีแล้วก็เป็นสีเทาออกใหม่ ปกติซีรีส์2อ่ะสีเทาเดิมของเขาอ่ะเบาะภายในจะเป็นสีดำอ่ะภายในจะเป็นสีแดงตัวเดิมนะคะ แต่ตัวที่ออกมาใหม่ตัวเนี้ยจะเป็นสีเทาเบาะดำใช่ค่ะ ขายดีมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้คันนี้เหลืออีกไม่เยอะแล้วค่ะ ดูสปอร์ตดูเท่แล้วก็ราคาไม่แพงเลย ตรงนี้คือจะใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะคะ ใช่ค่ะแม็กก็คือจะเป็นตัวนี้เลย18นิ้วเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ดีเซล แต่ว่าก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกัน เพราะว่าเนื่องจากรถของเขาคันเล็ก ซีรีส์2มีทั้งหมด มีสีขาวดำเทา แล้วก็สีน้ำเงินออกฟ้าๆหน่อยอะค่ะ จะมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะ สีเทาตัวนี้จะเป็นสีเทามาใหม่ที่เบาะภายในจะเป็นสีดำ ส่วนสีขาวกับสีดำเบาะภายในจะเป็นสีแดงนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบสปอร์ตและดูซิ่งๆหน่อย ก็คือสามารถเลือกเป็นสีขาวหรือสีดำเลยก็ได้ ใช่ค่ะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ ก็เริ่มต้น 1999 นะคะสำหรับตัวสปอร์ต แล้วก็สำหรับตัว M Sport ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2169 นะคะ M Sport จะมีแตกต่างกันอยู่ประมาณไม่กี่อย่างหลักๆ เลยจะเป็น Panorama Glass Roof ก็คือ Sunroof ด้านบนนะคะ ใช่ ตัวนี้เป็นตัว M Sport เขาจะมี แต่ว่าถ้าเป็นตัวสปอร์ตอ่ะ จะไม่ได้มี Panorama Glass Roof ตรงนี้ค่ะ การที่มี Panorama Glass Roof อะมันทำให้รถที่มันดูเหมือนจะเล็กนะคะ พอเข้าไปนั่งแล้วมันรู้สึกว่าโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น ในการขับขี่ ลูกค้าจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กเกินไป ลูกค้าจริงๆอ่ะนิยมเป็นเบาะแดง แต่มีลูกค้าบางกลุ่มที่ไม่ชอบเบาะแดงเลย อยากได้เป็นเบาะดำเขาก็เลยผลิตตัวนี้เพิ่มเติมออกมาเพื่อเป็นอีกหนึ่ง choice สำหรับลูกค้า ซีรีส์2ด้านหลังไฟท้ายของเขาจะสวยมากนะคะ ยิ่งเวลาขับตอนกลางคืนเนี่ย เวลาเราเห็นไฟจากไกลๆเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่ารถคันนี้เป็นซีรีส์2ก็คือเป็น signature เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูค่ะ เดี๋ยวตัวนี้เปิดด้านหลังให้ดูนะคะ กว้างมาก คือมันจะเข้าไปได้ลึก แต่ถามว่ามันอาจจะไม่ได้สูง ตัวนี้ก็จะปิดก็ปิดมาอย่างธรรมดา ก็สำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในเดือนนี้นะคะ ก็จะได้รับไปเลยลุ้นโชคนะคะลุ้นโชคลุ้นทองคำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ X1 ราคาเท่านี้เลยนะคะ แล้วก็ได้รับ BSI 10 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตรนะคะ warranty 5 ปีไปเลยนะคะสำหรับซีรีส์5ก็สามารถผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ 22,000 เลยนะคะ แล้วก็ได้รับ BSI 5 ปี หรือแสนกิโลนะคะ แล้วก็พิเศษอีกนิดนึงค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครทักผ่าน YouTube อันนี้มาทักมาจองกับไมค์นะคะ สำหรับซีรีส์2รับไปเลยทองคำหนัก 2 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับ X1 รับไปเลยทองคำหนัก 1 บาทค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะรับเป็นทองคำหรือว่าจะนำมูลค่าของทองคำมาเป็นส่วนลดเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เบอร์โทรของไมค์นะคะไมค์มาจาก Millennium Auto สาขาลาดพร้าวนะคะ ค่ะติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ 065 716 5054 นะคะ ติดต่อไมค์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งมาเลยว่าลูกค้าเห็นมาจากช่องทาง YouTube ของ jiroj wongwacharanon นะคะ รับไปเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่จองแล้วออกรถภายในเดือนนี้ทองคำสำหรับซีรีส์2หนัก 2 บาท แล้วก็ทองคำสำหรับ X1 หนัก 1 บาทค่ะ Line ID นะคะ mymybmw นะคะ mymybmw ค่ะ สามารถแอดไลน์แล้วก็ทักไมค์มาได้เลยค่ะ สำหรับลุงป้อมถ้าดูอยู่นะคะ แนะนำลูกค้ามาให้เยอะๆนะคะ วันนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ไมค์ให้ไว้หรือไลน์ก็ได้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ